โอเคค่ะมาถึงที่ EP 2 นะฮะทีนี้เนี่ยพอเราเข้าไปในกราฟนะฮะไปในตลาดแล้วนะครับ มันก็จะเจอเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะกราฟมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นปัจจัยในการให้ไอ้กราฟพวกนี้นะคะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แบบนี้นะคะถ้าอันนี้จะไม่ชัดเจนมาเห็นไหมมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่ากราฟมันวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้เพราะอะไร นะฮะ นะครับปัจจัยในการขับเคลื่อนกราฟนะครับหรือว่าราคาในตลาด Forex มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือปริมาณการซื้อหรือการขายนั่นเองจากนักลงทุนต่างๆทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างนักลงทุนในตลาด Forex นะครับก็คือ บริษัทพาณิชย์ต่างๆนำเข้าส่งออกต่างๆ องค์กรระหว่างประเทศนะฮะบริษัทประกันต่างๆนะฮะธนาคารพาณิชย์นะฮะบริษัทโบรกเกอร์กองทุนนะฮะเทรดเดอร์รายใหญ่ หรือเทรดเดอร์รายย่อย ซึ่งเทรดเดอร์รายย่อยก็คือเราๆเนี่ยแหละนะคะที่เข้ามาลงทุนในตลาดนี้นะฮะถือกำเงินอันน้อยนิดของเราเนี่ยนะคะเดินเข้ามาแล้วก็มาสู้กับชาวโลกนะครับซึ่ง ในครั้งแรกที่แอมรู้จักตลาด Forex เนี่ยแอมยังรู้สึกว่าประหลาดใจว่าหู ตลาดนี้เนี่ยมันมีบริษัทมันมีธนาคารเข้ามาลงทุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งมูลค่าของตลาดรวมนะคะที่มีมูลค่าซื้อขายเนี่ยในตลาดเนี่ยต่อวันนะฮะอยู่ที่ประมาณ 7.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะฮะนี่คือมูลค่าในตลาด Forex นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินอยู่ในตลาดนี้เนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆค่ะเพื่อนๆ